เจอกันในป่านะคะ มื้อนี้วันที่ 16 มิถุนายนนะคะ พ.ศ. 2568 เนี่ย เห็ดผึ้งหวานจ้า เห็ดผึ้งหวานจ้ะทุกคน เห็ดผึ้งหวานมาแล้ว นี่กำลังแตกอีกดอกหนึ่ง นี่เลยจ้ะทุกคน ไปไปเฮาไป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  เนี่ยเก็บเห็ดผึ้งหวานแล้วจ้า นี่เลย เห็ดนาแลจ้ะ มาแล้วนะจ๊ะทุกคน เห็ดผึ้งหวาน นี่เลย ว่ามันเห็ดไข่มุก อันนี้เป็นคู่แฝดเห็ดไข่มุกเด้อค่ะเด้อนี่ นี่ไม่ใช่เด้อค่ะเด้อ นี่นะคะ ถ้าเห็ดไข่มุกก็จะออกเป็นสีชมพูค่ะ นี่ไม่ใช่นะคะ อย่างสวย ถึงจะมีอะไรกัดไปบ้างทุกคน โอ้ย ขาตัน สุดยอด ทางนั้นมีเห็ดบ่ ทางนี้บ่มีดอกเด้อ ข่อยสิไปอยู่ ทางนี้บ่มีดอกเห็ดอะ ทางนั้นมีบ่น้อ ทางนี้บ่มีเด้อ อย่ามาเด้อ อย่ามาเด้อ ทางนี้บ่มีดอก ก่อนทุกคนเห็นคือเห็นบ่ ว่าขาใหญ่ขาอวบแต่พี่น้อง เห็ดมาแล้ว เห็ดผึ้งหวานมาแล้วนะ โอ้ ทุกคน โอ้ย โอ้ย ตื่นเต้น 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 เห็ดครั้งแรกในปี 2025 ทุกคน เห็ดผึ้งหวาน นี่ นี่อีกจ้ะทุกคน ทุกคน ทุกคนว่ามันสวยไหม นี่ค่ะ สวยงามมากเลยจ้ะ โอ้ โอ้โห มีหอยกิน แต่ก็สวย นู่นแอนเห็นทุกคนอีกดอกนึงค่ะ ไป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  อีกดอกนึง อีกดอกนึง นี่ นี่เลย โอ้ ขาแน่น โอ้ โอ้ ขาแน่น แต่กวาง เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้ย เก็บเห็ดม่วนไรค่ะมื้อนี้ นาแหล่กำลังพ่นจ้ะ สวยมากเลย สวยมากเลยจ้ะ แทนแทนแทน มื้อนี้เห็ดมีแต่ดอกตะมุตะมิเลยจ้ะ แอนยังบ่เห็นเห็ดผึ้งหวานบานเลยค่ะมื้อนี้ ไปต่อจ้า ลุ้นกันต่อเลย โอ้โห มีใครให้มากกว่านี้ไหมเอ่ย อุ้ย เล็ก มีใครให้มากกว่านี้ไหม อุ้ย มีใครให้มากกว่านี้ไหม ตะมุตะมิ มีใครให้มากกว่านี้ไหมเอ่ย ว้าว ทุกคน ทุกคน ดอกน้อยๆ ตะมุตะมิเลยค่ะ แอนว่ามื้ออื่นนี่หลายคักเลยค่ะ ที่แอนบ่เห็นนะคะ ทุกคน แอนคิดว่านะ มื้ออื่นล่ะค่ะ ม่วนแท้ๆ เลยค่ะ เขาก็สิดอกใหญ่นะคะ นี่ค่ะ มื้อนี้มีแต่ตะมุตะมิแบบนี้เลยจ้ะทุกคน นี่ ว้าย ตื่นเต้นมากค่ะทุกคน คิดไม่ผิดเลยนะคะเนาะ ที่แอนมามื้อนี้ทุกคน เฮ้ย สะออนนำแอนบ่จ้า แอนว่าแล้วเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันฮ้อนคักไหมค่ะ ฝนตกช่วงนั้นทั้งอาทิตย์เลยจ้ะทุกคน ตกแบบอย่างหนักอย่างนั้น แล้ววันนี้ก็มาหยุดนะคะ ฮ้อนบัดนี้ โอ้ย ฮ้อนอย่างคักอย่างว่า แอนคิดไว้แล้วนะคะ ได้ป่องแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทุกคน มื้ออื่นละค่ะ เก็บมันมือแน่นะคะ มื้ออื่นนะคะ มันมือแท้ค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นเห็ดทั้งหมดที่เฮาได้มื้อนี้นะคะ แอนต้องกลับบ้านแล้วค่ะ เพราะว่าลูกสาวมากินข้าวเที่ยงบ้านนะคะ แอนต้องฟ้าวไปเฮ็ดกับข้าวให้เขานะคะ นี่ค่ะ เห็ดที่เราได้วันนี้นะคะ เห็ดผึ้งหวานล้วนค่ะ บ่ล้วนหรอกค่ะ แต่ก็มีเห็ด อันนี้เห็ดผึ้งแม่มด แล้วก็เห็ดนาแหล่ประมาณสองดอกนะคะ เอาละค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ มื้ออื่นแอนสิพาลุยใหม่ค่ะ เห็ดกำลังขึ้นค่ะ บ่มีดอกบานพอดอกเลยค่ะ กะพ้อกันใหม่มื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ